สวัสดีครับอยู่กับ Chawgauy Navaratrip นะครับ ในตอนยุให้เที่ยว ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนอะสิริพาร์คซู นะครับ น่าจะเป็นสวนสัตว์แหละ เล็กๆ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในนะครับ บอกแล้วใช่ไหม นี่ที่ซื้อตั๋วนะ ค่าเข้าคนละ100นะครับ ด้านใน ตอนนี้ก็บ่ายสองบ่ายสามบ่ายสองกว่า ที่อันนี้ก็จะมีเด็ก
ข้างในมีหมวก
สูง อย่างเด็กนี่คิดราคายังไงครับ
เด็กต่ำกว่า140 เซน ประตูทางเข้ายังฟรีแต่กิจกรรม
อ๋อ โอเค ขอบคุณครับ ไปด้วย เข้าได้ครับ อ๋อนึกว่าใช้บัตรดูเรา มีบัตรเดี๋ยวดูบัตรที่ อากาศร้อนๆเลยตอนนี้ กี่โมงละ บ่าย 2:46มาเรามาตอนที่อากาศร้อนเลย ก็มีร่มก็พกร่มพกหมวกมาด้วยนะครับในนี้มีเห็นว่ามีกิจกรรมสำหรับเด็ก แล้วก็น่าจะเหมาะกับแนวครอบครัว หรือบุคคลทั่วไปก็ได้นะ เดินมาดูในนี้ เป็นสวนนะเป็นปาร์ค ก็เดินเล่นได้ นี่เราก็ หยอดเหรียญ หมุน2รอบนะครับหยอดเหรียญ10 บาท เพื่อให้อาหารปลาคาร์ฟ อย่างนี้ ใครอยากให้อาหารปลาก็นี่เยอะอยู่นะครับ นี่นะ ป่ะ อันนี้เรา เดินเข้าไปข้างในนะครับ นี่สะพาน ก็จะมีนักท่องเที่ยวมาเรื่อยๆนะ อันนี้เราเพิ่งมาครั้งแรกเนาะ มันก็จะมีร่มให้นั่งเป็นช่วงๆนะถึงอากาศร้อนเดี๋ยวมันก็จะมีร่มอยู่
มาข้างบน
เขาประดับอันนี้เป็นไม้ประดับไม้พลาสติก นี่สวย เดี๋ยวไปถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ไม่เอาร่มลงเหรอ โอเค ไปเรื่อยๆ
ที่ดอกไม้เดี๋ยวว่า พันเลยเมื่อกี้
นี่ตรงนี้ก็จะมีคนที่เขามาก่อนแล้วเยอะอยู่ตรงนี้นะ เที่ยวนักท่องเที่ยว นี่ เราเจอแล้วสัตว์ตัวที่สอง นี่ เขาเรียกตัวอะไรเนี่ย เพื่อนกับมุกกันมา นี่เจอแล้ว ใครเอ่ย <laughs> เพื่อนไข่มุก
ตัวในมุก
มานี่ มานี่เร็ว มา
ดูห้าตัวคุณน่ะ
นี่หลายตัวเลยอ้วนๆเลย
นอนน่ะ
พาไข่มุกมาเล่นด้วยเนาะ
ปิดพัดลมพร้อม
น่าจะขออนุญาตเขาได้เนาะขอไข่มุกมาเล่นด้วยหน่อยไม่มีเพื่อน
ห้าตัวอ้วนตึกเลย
นะ โหดูนอน
กินไม่ทันตะวัน
เนี่ยยืนเลยสอง นี่เอ้ย เดี๋ยวยืนดูคน มีคนมาเยี่ยม เนี่ยเนาะ เนี่ยเขามีทรายขุดเขาก็จะสนุกหน่อย ต้อง ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้ว ตื่นแล้วตื่นแล้ว ดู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  <laughs> ตีลังกาด้วย ชอบไปเดด็อก คิดถึงไข่มุกเลย จะกลับไปหาไข่มุกแล้ว นี่ดู บางตัวก็กินบางตัวก็นอนนะ นี่มีทรายให้เล่น แทะเยอะเลย ไม่ทานตะวัน มีมดด้วย โดนมดกัดวะน่ะ <laughs> อ่ะส่วนอันนี้ก็ ม้าแคระ กรุณายืนหลังเส้นสีแดง Please stand behind the red line นะ ม้าแคระ ก็จะมีสัตว์ประมาณนี้แหละ สัตว์เล็ก เน่ นี่คือชิงช้า อันนี้คืออะไรอ่ะ ไม่มีชื่อบอกนะ นี่ก็จะมีกิจกรรม ถ่ายรูปสัตว์ อันนี้ก็กิจกรรมถ่ายรูปกับสิงโตนะครับอยู่ตรงนี้ siripark and zoo มีใครที่สนใจมาถ่ายรูปก็ตรงนี้นะครับเข้ามากิจกรรมตรงนี้ได้ ตรงนี้ก็จะเป็นโซนกระต่าย ต่ายเล็กนี่เด็กๆชอบ นี่เป็นกระต่ายนะครับ อันนี้เป็นเต่าซูคาต้า เต่ายักษ์ แล้วก็จะซุกอยู่ข้างล่างนะครับ เขาเข้าไปได้เหรอ <laughs> อันนี้เป็นลานะครับ ลาไปก่อน ไหนไปดูอะไรนะเมียแคทเหรอ
อืม
ไปดูนอนน้อยปะ
นอน คือดึงเหงื่อแล้วแม่หนก
มันอากาศมันร้อน อันนี้เมียแคท บ้านนี้ทำไมมันนอนดีจัง ทำไมบ้านเรามันไม่นอนนี่มีประมาณ4 ตัวนอนอยู่เลย แต่นอนน้อยไม่ค่อยจะหลับ <laughs> เล่นทั้งวัน
มันย้ายมาจากไอ้นี่เลย
ฮะ แต่สวนเสือใช่ไหม นี่นะ
มันย้ายมาจากสวนเสือ
เด็กๆดูเล่นกันอยู่ นี่อะไร ฮะ
มันโกรธ
จิงโจ้ นี่สัตว์เล็กๆ โอ้อันนี้ กี่ตัวนี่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 ด้านในก็มี จิงโจ้นะ มี2 ตัว นี่นะ ตัวหน้า อันนี้เปิดเข้ามาได้นะมันก็จะมีทางเข้าทางออก เดินย้อนไปดูหน่อย โอ้ยนะ เริ่มเลย นี่ก็ตัวเล็ก ตัวเล็กตัวเล็กตัวเล็ก นี่ตัวใหญ่อาบแดดอยู่ นี่เขาก็ไม่ดุร้ายนะครับเดินเข้ามาได้นะใครเข้ามาในนี้ ป้ายทางออกอยู่นี่ มีตัวใหญ่รอส่ง ไปเดี๋ยวนี่คือทาง เวลาออกดูดีๆนะครับอย่าให้เขาเดินออกไปด้วยเด้อ ไปแล้ว น่ากลัวเหมือนกัน ไหน โอ้ย prairie dog อีกแล้ว ไข่มุกไม่ใช่ มุก ไปเล่นกับไข่มุกว้าว กำลังกินอยู่เลยโอ้ยอาหาร
ที่มันนอนอยู่มันเพิ่งมากิน
ดูอาหารเขา ดูอาหารเขาอาหารเขาอาหารไม่เหมือน
โน่นโน่นโน่น
เราให้นะ
มาดูไอ้ลิงไอ้ลูกลิง ไอ้ลูกลิงอยู่ตรงโน้นนู่นไอ้ลูกลิงอยู่ตรงฝาเขาบอกผม
ไหนลูกลิง ลูกลิงของใคร
ไอ้หนอนน้อย
ไหน
อยู่ในกล่องอะ
กรุณาอย่าเอานิ้วยื่นไปในกรงนี่
นี่แหละ
เอ้ยนอนบ้างปะเนี่ย นอนบ้างปะเนี่ย ไปอยู่กับนอนน้อยไหม
ห้ามแหย่นิ้วนะอย่าแหย่นิ้วนะ
ไปอยู่กับนอนน้อยไหมโอ้สวัสดี ดีครับ ไปเปล่า นี่นะใครอยาก มาดูความน่ารัก ของเมียแคท ที่ศิริพาร์คซูนะ ก็ใกล้ๆสวนเสือเก่านั่นแหละ ไปแล้วอ้าว เนี่ยรังเนี่ยก็จะอยู่ในนี้แหละแล้วก็ผสมพันธุ์ออกลูกกันอ๋อมีตัวน้อยด้วย โยโย่มีลูกมันด้วยนั่นน่ะ
ไอ้ลูกลิง
ไม่ล่าแล้วเมื่อกี้มัน มีรอยไอ้ก็รอนมมันขึ้นนะเนาะตั้งเต้านะ ไม่เห็นแล้ว ตัวเล็กเฮ้ยมาเร็วเร็วเร็วตัวเล็ก นี่เชอ อวดหน่อยอวดหน่อยโชว์แบบแม่นี่มา เห็นไหมเนี่ย เห็นไหมเนี่ยเอ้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 ยตก เออไอ้นี่น่ารักดีวะ เอ้ยเดี๋ยวไปทำบ้านนอนน้อยในสวนไว้นี่แหละ นี่ลิงมาหมดเศษ ใครที่เลี้ยงอยู่ก็จะน่าจะชอบ ตัวนี้อะไรอ่ะรู้จัก ใครรู้จักก็คอมเมนต์นะครับ เนี่ยชอบตัวเดียวเนี่ย ลูกของเมียแคทเนี่ยดูมันยืนนะ เฮ้ย มีตกจระเข้ เอาสักตัวไหมกลับบ้าน
ไม่เอา
ฮะ
มีคนตกแล้วมันไม่เท่าไหร่หรอก
นู่นไงแล้วก็ลองมันดิ
ไม่เอา
นี่จระเข้ ก็จะเป็นไซส์เล็ก ไซส์เล็กไซส์เล็กไซส์เล็ก นู่นก็ทำอะไร
นี่ลูกมัน
ตัวนู้นน่ะนะ
นี่ไงโรยชื่อหนูก็ไม่รู้
ไปทางไหนต่อดีทางนี้ก็จะมีนะกรง
แล้วมีแล้ว
วันนี้เราเข้าไปข้างในได้นี่กรงนกอ่ะ
ไปเราไปเชี่ยวหัว
เหรอ <laughs> กรงนก ก็เข้าไปถ่ายรูปได้นะ ไปดูหน่อยก็ได้มา นี่เข้ามาในนี้ก็จะมีน้ำมีของกินขายนะครับพวก อะไรนะป๊อปคอร์นลูกชิ้น ก็สามารถนั่งกินได้นะมีที่นั่งกินนั่งพัก
ซื้อมาก็น้ำ
วนมาตรงนี้ก็เป็นที่ถ่ายรูป ตรงช้างเรายังไม่ได้ไปเลย ไปไหม ร้อนน่าดูดิ <laughs> แช่น้ำเลย ก็คงจะร้อนแหละนะอากาศร้อนนะวันนี้ นี่คาปิบาร่าก็ ลงน้ำเรียบร้อย โผล่จมูกขึ้นมาโอ้น้ำนิดหน่อย ไปโซนช้าง จะแรคคูนก็มี แรคคูนหลับแล้วร้อน เป็นสัตว์กลางคืน กลางวันก็จะนอนแหละ เราก็มาดูเขากลางวัน ไป อันนี้ก็เป็นโซนช้าง นั่งช้างได้นะครับเนี่ย นี่ก็สามารถซื้อเลี้ยงช้างได้นะครับ เนี่ยตรงนี้เราก็สามารถขึ้นช้างได้นะครับ เสร็จแล้วช้างก็จะเดินเข้าไปในสวนตรงนี้อันนี้ก็จะเป็นสวน ไม่เป็นป่าแหละ ช่วงนี้อากาศร้อนนะ เดี๋ยวให้พี่เขาอธิบายให้ฟังอธิบายให้ฟังหน่อย
อันนี้ใช่ไหม
คูปองตรงนี้
ถ้าลูกค้าจะ
อันนี้ซื้อมาจากข้างนอกจากหน้าประตู
สมมติ ซื้อมาจากตู้บาท
ครับ
ก็ถ้าลูกค้าจะให้กล้วยลูกค้าก็ใช้สีขาวค่ะ กล้วยก็ชุดละ50
อ๋อ
บาท
ครับ
ก็ดึงมาหนึ่งใบ แต่ถ้าลูกค้าให้สองตะกร้าก็ดึงมาสองใบ
อ๋อครับ อ๋อ
แต่อันนี้จะสามารถแลกเครื่องดื่มพวกลูกชิ้นทอด ร้านน้ำตรงนู้นนะคะ
ตัวสีอะไรนะครับ
สีสีเนี่ยค่ะ อันเนี้ยข้างบนใช่
อ๋อทั้งสองสีเลย
แต่ถ้าลูกค้าไม่แลกลูกค้าก็เอามาทำกิจกรรมพวกนี้ได้
ก็ใช้แทนเงินได้โอเคขอบคุณมากครับ
ค่ะใช่ใช่ใช้แทนเงินสดค่ะ
ขอบคุณครับ นี่ก็ใช้แทนเงินสดได้นะครับด้านใน ก็
ก็เหมือนกับลูกค้าเข้าฟรีมาใช่
เหมือนเข้าฟรีแล้วก็มาใช้ในกิจกรรมด้านในนี้ โอเคเข้าใจละ
นั่งช้างอย่างลูกค้า
เราก็จะใช้คูปองในการขึ้นช้างนะครับแทนเงินสด ขึ้นช้างคนละ100นะครับก็คูปอง2คน200พอดี เราก็จะได้ เหมือนเราเข้ามาฟรีเนาะ เข้าฟรีแล้วก็มาใช้คูปองข้างในได้เป็นบางอย่างนะ โอเค ตอนนี้เราก็จะรอคิวขึ้นช้าง ช้างลงมาแล้ว ฮะ
ก่อน
อุ้ย แป๊บหนึ่งนะครับ
เหยียบเลยครับเหยียบได้ครับเหยียบได้ครับไม่เป็นไรครับ
โทษนะครับเหยียบได้นะครับ ขอโทษนะครับ
ครับ ของด้วยนะครับขอบคุณครับ
นี่ก็จะเป็นควานช้างของเรานะครับ ไปแล้ว <laughs> ขอจับหน่อย นี่ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับเนี่ยเราขึ้นช้าง มาจากด้านหลังนู่นนะครับ ช้างชื่ออะไรครับตัวนี้เชือกนี้
ชื่อน้ำตาลครับ
อ๋อน้ำตาลนี่เราเรียกเป็นเชือกหรือเป็นตัวครับ
ครับ เป็นเชือกครับ
เป็นเชือกช้างเลี้ยง
ช้างเลี้ยงจะเรียกเป็นเชือกครับผม
อ๋อช้างเลี้ยงเรียกเป็นเชือกนะครับ
ครับผมถ้าช้างป่าจะเรียกเป็นตัว
น้องน้ำตาล อายุกี่ปีครับช้าง
25 ปีแล้วครับ
โอ้โหน่าจะเป็น
ก็เป็นสาวพอดีวัยรุ่นครับช้างกับคนนับหนึ่งต่อหนึ่งเท่า
วัยรุ่นอ๋อ โอ้ครับผม ดีนะครับก็จะ โอ้โห <laughs> ก็ นี่ครับอารมณ์ การขี่ช้าง เข้าในสวนนะครับ ขึ้นจากน้ำนะครับ ก็พยายามเกาะที่นั่งครับ ให้ดีเพราะว่าช้างเขาก็จะ มีจังหวะในการเดินนะ
เอานิ่งก่อนว่าทิ้งเลย นิ่ง
มีถ่ายรูป <laughs> นั่งฟรีแหละ ก็เลือกเอาว่าจะใช้คูปองเนี่ยไปทำอะไรนะครับข้างใน เราก็มาขึ้นช้าง นี่ก็จะโยกโยกนะครับ บรรยากาศการนั่งก็จะโยกโยกนะแต่ในภาพเนี่ยอาจจะไม่ค่อยโยกนะครับ มันกันสั่น ก็ นี่นะครับ ด้านหลังนั้นมีอะไรไหมครับหรือว่าไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วครับตรงนั้น
อ๋อแล้วก็สุดแค่นี้เนาะ
ครับผมตรงนั้นไปข้างนู้นก็เป็นถนนแหละ
อ๋อ ครับ อันนี้ก็จะเป็นที่เลี้ยงช้าง
เขามีให้ลอดท้องช้างไหมคะ
ช้างนี่ต้องติดต่อกันครับตัวใหญ่ตรงนี้ ก็ตรงนี้ก็รอดได้อยู่ครับ
อ๋อ
อืม
ตรงนี้อายุจะเยอะสุดอยู่ที่
โอ้ ก็จะเป็นมงคลกับคนรอดเนาะ
อยากลอดท้องช้าง
โอ้ตัวนี้อ้วนหนึ่ง
อยากลอดท้องช้างเลย
50 กว่าปีแล้วครับ
นี่เรา อันนี้อายุเยอะแล้วนะ อันนี้นะ ผ่านการมีลูกหลาย หลายเชือก เสร็จแล้วเราก็จะมาลงที่เดิมนะครับ วนมาลงที่เดิมตรงนี้ ก็จะมีช้างหลายเชือกอยู่ให้นั่ง รออะไรอีก
ลอดท้องช้าง
อ๋อลอดท้องช้างเมื่อกี้ไปขึ้น ช้างมาแล้ว ก็จะลอดท้องช้างพอเป็นสิริมงคล เพราะว่าไม่ได้ลอดนานแล้ว เดี๋ยวเราจะไปลอดท้องช้างนะครับ ไปด้านไหนเข้าเลย อ้าวลงตรงนี้เหรอ โอ้ย โอ้ย เดี๋ยวลอดท้องช้างนะครับ <laughs> โดนน้ำมนต์อีกแล้ว <laughs> ตัวรดน้ำมนต์อีกแล้ว รอบที่แล้วก็โดน นี่นะก็ตามความเชื่อนะใคร ก็มารอดได้นะมานี่ก็เขารอดได้ อาจจะ ให้น้ำใจให้แม่ช้างหน่อย โดนรดน้ำมนต์ เอาหล่นมาแล้ว
ตัวใหญ่มากเลย ของที่พ่อมัน
อันนี้ก็ถ่ายรูปกับสิงโต ครั้งละ100 บาทจำกัด4 คนนะครับตรงนี้ นี่เข้าไปในห้องกระจก สิงโตตัวเล็กๆ อ่ะ เราก็น่าจะ ประมาณนี้เนาะ กลับแล้ว เดี๋ยวจะไปเที่ยวกันต่อ เดี๋ยวจะไม่ทันเย็น นี่ก็จะมีที่ถ่ายรูปเยอะ นี่ ใครชอบถ่ายรูปก็ มาดูนะ เลือกเวลามาเวลาร้อนก็จะร้อนแหละ จะมีซุ้มร่มอยู่
ร้อน
<coughs> อันนี้ตรงทางออกก็จะมีรูป ที่ถ่ายนะใครจะมาเอารูปข้างหน้าก็มาเอานะครับ เราจะถ่ายเก็บไว้ให้
ทำไมเป็นรูป
ด้านหน้าตรงทางออก
เอารูปไปนั่งเลยทำไมมัน